นี่ อันนี้แหละอีกี้ชอบ ไม่เอาเหรอ นี่อีกี้ชอบอันนี้แหละ อีกี้ชอบหนอน
โอ๊ย โอ๊ยอะไรอ่ะ
นาโนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้นาโนมาทำอะไรเอ่ย
มาซื้อของที่เซเว่นค่ะ
มาซื้อของที่เซเว่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะไปหาว่าไอ้กี้ชอบกินอะไรบ้างใช่ไหมพร้อมยัง
ใช่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
Let's go
ไปเลย ตุ้งดุง ตุ้งดุงด้วยนะ ตรงไหนเออตรงไหนเออตรงนี้เหรอ ว้าวเยอะมากนี่ นี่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  อ๋อนี่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่นี่เคยกินเลย
<coughs> เคยกินแล้วใช่ใช่
เคยซื้อเลย
อุ้ยนี่ นี่น้องเป็นโรหรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่มีร่มด้วยนะเพื่อนๆนี่ <laughs> อีกี้ชอบแน่ๆ ใช่ไหมอีกี้
ไม่ ไม่ใช่
กี้ไม่ชอบเหรอ
จ้า
ไหนอีกี้ชอบอันไหน นี่มีเค้กเล็กๆด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้อีกี้ชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ อันไหนอีกอันไหนอีกอันไหนอีกี้ชอบอุ้ย นี่ อันนี้แหละอีกี้ชอบ ใช่ไหม สตรอเบอรี่นะน่ากินมากเพื่อนๆอยู่ตรงไหนบ้าง เดินไปตัวเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก ตรงไหนนะที่อีกี้ชอบกิน กี้ชอบกินอะไรเอ่ย ชอบกินขนมอะไรนะ นี่เลยชอบกินอันนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม ไม่ชอบกินเหรอ นายเดินไปไปดูตรงอื่น ตรงอื่นอยู่ตรงไหนบ้างนี่ตรงนี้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 มีไหม
โอ้
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
มีแต่ของของ
นี่ อันนี้แน่เลย
ไม่ใช่
อันนี้แหละอันนี้แหละอีกี้ชอบกิน
ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกินเหรออีกี้เดี๋ยวนาโน นี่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 
ไม่ชอบกินกี้ไม่ชอบกิน
อีกี้ไม่ชอบกินอันนี้เหรอ
ไม่เคย
อืมข้าวแตนนี่ โอ้ยนี่ลูกอมอีกี้ชอบกินลูกอมแน่
ไม่ชอบ
ชอบไหมแบบนี้
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบอ่ะเพื่อนๆมาดูตรงนี้ดีกว่า นู่นตรงนู่นตรงนู่นเออตรงนี้แหละ นี่ไงอีกี้ชอบกินอันนี้ตอนนั้นน่ะอีกี้บอกแล้วเนี่ยกี้บอกว่าชอบกินอันนี้แหละ
ไม่ ไม่ใช่นี่ของทรงอย่างเวส
อ๋อของคนอย่างแบดใช่ไหม
ใช่คืออย่างเงี้ยเขาชอบกินเผ็ดผิด
อ๋อชอบกินเผ็ดๆใช่ใช่ใช่ อันไหนอีก อันไหนอีกที่อีกี้ชอบกิน อีกี้ชอบกินปลาหมึกหรือเปล่า นี่อีกี้ชอบกินปลาหมึกแน่
ไม่ใช่
ชอบอีกี้ชอบกินอีกี้ชอบกินปลาหมึก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ หนูไปดูตู้น้ำสิ ไปดูตู้น้ำตู้น้ำ
โอ้โห
ตู้น้ำสวยมาก สวยจริง
วันสงกรานต์
เป็นเป็นตู้น้ำวันสงกรานต์เลยใช่ไหม
มีปืนด้วย
อืม
ปืนเล็ก
มาดูตรงนี้สิ ตรงนี้มีไหม นี่ตรงนี้มี
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีเยอะมาก กี้ชอบแน่ๆ
ไหน
เดินตรงไปเร็ว นี่ไง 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 อีกกี้ชอบตรงนี้ อีกกี้ชอบตรงนี้ไหม
นี่ไง
อีกกี้ชอบหนอน
โอ๊ย
หนอนไหม หนอนหรืออะไร
มันจับตรงหัวโอ้เป็นปลาฉลาม
มันปลาฉลามไม่ใช่หนอนนะเพื่อน
มันจับดูแล้ว
ๆไหน
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆ ไหนๆ
หนอนหนอน
หนอนเหรอ ไม่ใช่หนอน คือปลาฉลามว่ายน้ำได้
นี่มันหวนได้
มันว่ายน้ำได้
ก้อยอย่างนี้สิ
ระวังพังเดี๋ยวของก็พังนะ แล้วอันไหนอีก
เฮ้ยเหมือนเดืออะไรจ้ะ
อะไร นั่นของเก่าแล้วนี่
โอ้
ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย
ไม่รู้
นู้ใครเอามาทิ้งไว้ นี่มีกระเป๋าอีกกี้ด้วย กระเป๋าอีกกี้หรือเปล่า
อันนี้ชอบเอาอ๋ออันนี้เราเคยดูอันนี้คือเราเคยไปแล้ว
ใช่เคยดูนะ
เราเคยดูไปแล้ว
นี่มีกุ้งกิ่งด้วย
นี่ไงนี่ไง
เอา
อันนี้อันนี้อีกทีชอบ
ไหนกุ้งกิ่งมาดูสิ อ๋อนี่เคยดูแล้วกุ้งกิ่งเนี่ย
ไม่เคย
นู่น ชุดนู้น ชุดข้างล่างเหรอ อันนั้น
โอ้นี่
คืออะไร
มันคืออ๋อ
ชุดทำอะไรแล้วระบายสีเหรอ
ใช่แค่วาดรูป
อ๋อวาดรูป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นี่มีเต่า
อ๋อ
เต่าเต่า
ไม่ใช่นู่น
ไหนไหนไหน มันทำมาเร็ว นี่ น่ารักจะตาย <laughs> นี่สีพิงค์ด้วยสวยมาก ไม่เอาเหรอ นี่อีกกี้ชอบนี่แหละ นั่นเลยเก็บแล้วเก็บแล้ว นี่อะไรข้างล่าง
โอ้ย
นี่อันนี้ นี่อันนี้อะไรกุ๋งกิ่งหรือเปล่า
โอ้
มันคืออะไร
อันนี้อันนี้ชอบอันนี้อีกกี้ชอบ
อีกกี้ชอบนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก มันคือกุ้งกิ่ง
ไม่ใช่
นี่อีกกี้ชอบอันนี้นี่นี่
โอเค
โพนี่นี่ ใช่ไหม มีไหมของอีกกี้ชอบไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ อีกกี้ชอบอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเหรอ แล้วไหนอ่ะ อีกกี้ชอบอันไหน อานาโน กี้ชอบอันไหน ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเหรอ นี่อีกกี้ชอบอันนี้แน่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อีกกี้ชอบนี่เดี๋ยวให้ดู
อันไหนไหนอีกกี้ชอบอันไหนเร็ว
นี่ไง
เอาหยิบมาเร็ว กี้ชอบอันไหน นี่เหรอ นี่นะเพื่อนๆอีกกี้ชอบอันนี้นะ นี่ชอบจริงๆไหม
ชอบจริงๆ
ใครชอบอีกกี้หรือนาโนชอบ
นี่
อีกกี้ชอบเหรอ อ้าวสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่แบบตุ๊ก
ไปเลยอีกกี้ไป